บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ช่อง Cos A Channel เนาะผมพามาดูตัวนี้เลยสำหรับ สีที่หายากที่สุดในสกุลกุหลาบทั้งหมดเลยนะ นี่คือกุหลาบเผือกนะครับผมกุหลาบเผือก คำว่าเผือกไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ชนิดต่างๆหรือว่าใดๆก็ช่างจะเป็นสิ่งที่หายากที่สุดนะครับผมคือสีเผือกสีเผือกเป็นสีที่หายากที่สุดนะครับผมแบบนี้เลยสำหรับกุหลาบเผือกกุหลาบเผือกเป็นกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมตัวนี้เป็นดอกสีขาวเป็นดอกสีขาวออกดอกพวงระย้านะครับผมมีนานี้เตรียมออกช่อดอกแล้วนะครับผมมีนานี้เตรียมออกช่อดอกแล้วสำหรับกุหลาบเผือกนะครับผมกุหลาบเผือกนะครับผมดอกหอมมากผมการันตีได้เลยว่ากุหลาบเผือกเป็นกล้วยไม้ที่หายากและดอกหอมมากนะครับผมที่สำคัญคือกุหลาบเผือกเป็นสกุลกุหลาบที่เลี้ยงง่ายมากทนแดดนะครับผมสกุลกุหลาบเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายและทนแดดมากนะครับผมกล้วยไม้ฤดูแล้งครับผมเขาจะค่อนข้างสู้ผอมนิดนึงเนื่องจากเนื่องจาก หนึ่งเลยเนาะฝนไม่ตกนะฮะหนึ่งเลยเนาะฝนไม่ตกนะฮะ และเขาก็จะคลายน้ำออกความคุ้มค่าที่เขาคลายน้ำออกเนี่ยสภาพที่ไปมันอาจจะดูไม่สวยนะครับผมแต่เวลาชั่งกิโลมาขายแล้วจะได้คุ้มค่ากับผู้บริโภคครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วสำหรับใครที่สนใจกุหลาบเผือกสีขาวดอกหอมทนแดดเลี้ยงง่ายออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะทางเพจของเรามีจัดจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทนะครับผมหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพิเศษเลยสามกิโลกรัมนะสามกิโลกรัม สองพัน บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด โทรมาหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับกุหลาบเผือกแบบนี้หนึ่งกิโลกรัมก็จะได้ ประมาณเยอะสมควร เนี่ยครับผมประมาณหนึ่งกิโลกรัมเลยหนึ่งกิโลกรัมสำหรับใครที่อยากเอาไปติดไปเกาะต้นไม้หรือเอาไปใส่กระถางแขวนเป็นงานกอนะต้องใช้ระยะเวลาให้เขาเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนหน่อยนิดนึงแบบนี้กุหลาบเผือกไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมกว่าผมจะได้กุหลาบเผือกมานะและในจำนวนที่ประมาณนี้ผมได้มาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลครับผม ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลสำหรับกุหลาบเผือกนี้ กุหลาบเผือกเป็นกล้วยไม้พืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับผมชอบร่มรำไรถึงแดดจัดนะครับก็ได้ไม่เป็นไรเลี้ยงง่ายครับผมเลี้ยงง่ายวัสดุปลูกเลยใช้กาบมะพร้าวสับได้เลยครับผมวัสดุปลูกใช้กาบมะพร้าวสับได้เลยสำหรับกุหลาบเผือกนี้นะดอกหอมดอกหอมมากเวลาออกดอกนะครับผมดอกหอมมากเวลาออกดอกที่สำคัญหายากสุดๆค่ะหายากสุดๆสำหรับกุหลาบสีเผือกนี้นะครับผมเราขายไม้ใหญ่แบบนี้พร้อมออกดอกนะผมยอดสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยพร้อมให้ดอกนะครับผม ไม้ป่าเนาะกว่าจะได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะก็ กว่าจะเอาคนงานกว่าจะไปหามาเสร็จ มันก็อาจจะมีการกระแทกกระทันบ้างนะ ตรงนี้ต้องเอาเขาไปฟื้นฟู ผมอยากจะให้ใครที่ซื้อไปต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเขาไม่ได้สมบูรณ์สวยเหมือนไม้ฟาร์มนะคะเขาไม่ได้สมบูรณ์สวยเหมือนไม้ฟาร์ม แต่เขาแข็งแรงทนนะครับผมและเลี้ยงง่ายสำหรับกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมเพราะเขาอยู่บนภูเขานะครับผมเป็นปีๆฝนไม่ตกเขาก็ไม่ตายนะ เป็นปีๆฝนไม่ตกเขาก็ไม่ตายสำหรับใครที่สนใจกุหลาบสีเผือกคือสีขาวงาช้างเลยนะครับผม ทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับกุหลาบเผือกแบบนี้ ดอกสีขาวนะครับผม ดอกสีขาวเนี่ยครับผม ต้นสมบูรณ์เห็นไหมฮะ ความช่อดอกที่เขาเคยออกแบบมันมี และปีนี้คุณต้องได้เห็นดอกแน่นอนสำหรับกุหลาบเผือกตัวนี้ดอกสีขาวดอกหอมนะ สีขาวงาช้างเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาท หนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทนะครับผมหนึ่งกิโลกรัมได้เยอะครับผมเพราะว่าไม้หน้านี้มันเบาเนาะหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาท จัดส่งฟรี จัดส่งฟรีค่าส่งก็เป็นร้อยแล้วครับผมค่าส่งค่าแพ็คค่าคนงานนะครับผมหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมพิเศษเลยสำหรับกุหลาบเผือกสีขาวนี้นะโปรโมชั่นโปรโมชั่นปีงูใหญ่นี้นะอยู่ที่สามกิโลกรัม สองพัน บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสามกิโลกรัม สองพัน บาท เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเอาไปเกาะติดต้นไม้ให้เป็นกลุ่มเป็นกอเป็นก้อนเป็นใหญ่แบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือโทรมาหาผมได้เลยนะที่เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เรามีกล้วยไม้ป่าหลากหลายชนิดนะครับผมให้คุณรับไปปลูกที่บ้านนะผมให้คุณรับไปปลูกที่บ้านนะครับผมมีของมาตลอดสนใจอยากได้ตัวไหนเราหาได้เราหาให้นะครับผมมีสินค้าตลอดนะหรือทักผมไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรเราก็มีกล้วยไม้ป่านำเข้าทุกชนิดเหมือนกันให้ท่านรับไปปลูกไปเลี้ยงไปเกาะต้นไม้หรือใส่กระถางแขวนระเบียงที่บ้านหรือร่มไม้ชายคาต่างๆนะผมกุหลาบเผือกดอกสีขาว ออกดอกช่วงมีนาถึงเมษาเริ่มแทงช่อดอกนะครับผมรับไปอนุบาลและได้เห็นดอกแน่นอนสำหรับตัวนี้หนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทสามกิโลกรัม สองพัน บาทสนใจโทรมา add ไลน์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวผมโทรติดต่อกลับไปนะครับผมเดี๋ยวผมโทรติดต่อกลับไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมกับกลุ่มกองกุหลาบเผือกวันนี้เดี๋ยวผมจะไปมัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปมัดเนาะ มัดห้อยไว้เพื่อให้เขาได้สดชื่นขึ้นเพราะเขาเพิ่งมาจากป่านะครับผมเพราะเขาซึ่งมาจากป่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมนะครับผมผมฝากกดติดตามกดถูกใจนะครับผมกดไลค์นะครับผมหรือคอมเมนต์คอมเพลนเป็นกำลังใจให้ช่อง Pos A Channel ของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับกุหลาบเผือกครับ